ความลับจากก้นบึ้งหัวใจของเขาที่มีถึงคุณในตอนนี้เป็นยังไงขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ห้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สี่เหรียญพลังงานของคนธาตุดินควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมแล้วก็คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุดินคนธาตุลมนะคะหนักแน่นมั่นคงจริงใจ ใจเย็นนะคะแล้วก็เด็ดขาดกล้าตัดสินใจพลังงานที่ขึ้นมาเวลาที่เย็นก็เย็นมากๆนะคะเวลาที่ร้อนก็ร้อนสุดขั้วเลยนั่นเองในพลังงานของคุณเก็บเงินเก็บทองสร้างเนื้อสร้างตัวมัธยัสถ์อดออมมากๆหรือว่าการเงินช่วงนี้นะคะอาจจะตึงมือรัดมือหน่อยก็ได้แต่ก็เป็นคนที่หาเวลาพักผ่อนหรือว่าผ่อนคลายให้กับตัวเองด้วยเช่นกันอาจจะเป็นคนที่มีเพื่อนน้อยแต่ว่าเพื่อนที่มีก็คือเป็นเพื่อนที่สนิทมากๆนะคะจริงๆเป็นคนนิ่งๆเป็นคนใจเย็นแต่ว่าถ้าร้อนขึ้นมาก็คือสุดโต่งเลยเหมือนกันมีความเด็ดขาดมีความชัดเจนนะคะนิ่งได้ร้อนได้นะคะในพลังงานของคุณ เรามาดูกันว่าคนที่มีความลับนะคะในใจของเขานะคะเขาคือใคร ใครนะคะที่เราจะล้วงความลับในใจของเขานะคะขอพลังงานของเขาหน่อย คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู10ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก1ไม้พลังงานของคนธาตุไฟ6ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมแล้วก็ The Tower พลังงานของคนธาตุลมนะคะมีพลังงานของคนธาตุไฟคนธาตุน้ำคนธาตุลม คนคนนี้ก็เป็นคนที่พูดเก่งนะคะพูดเก่งเจรจาเก่งเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆแล้วก็มีลูกเล่นนะคะมีคำพูดที่แพรวๆพอสมควรแต่เป็นคนที่อารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายนะคะโมโหง่ายเป็นคนที่เอาแต่ใจคนหนึ่งเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองนะคะแล้วก็อาจจะไม่ชอบให้ใครขัดใจก็ได้เวลาที่มีคนขัดใจก็คือ จะ สีหน้าท่าทางจะออกชัดถึงความไม่พอใจเลยนะคะเป็นคนที่ชอบให้คนอื่นคล้อยตามเห็นดีเห็นงามในสิ่งที่เขาเป็นคนพูดหรือว่าในความคิดในการแสดงออกของเขานะคะ เรามาดูกันว่าความลับจากก้นบึ้งหัวใจของเขานะคะที่มีถึงคุณในตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะความลับจากก้นบึ้งหัวใจของเขาที่มีถึงคุณในตอนนี้นะคะเป็นยังไงนะคะ ความเด็ดขาดความชัดเจน การตัดสินใจนะคะ ความหวงแหนนะคะ เจ้าเข้าเจ้าของนะคะ การครอบครองก็ได้ แล้วก็อบอุ่นอ่อนโยนอ่อนหวานจริงใจ อยากปกป้อง อยากดูแล อยากทนุถนอมนะคะ อยากใส่ใจนะคะ พลังงานของคนที่โรแมนติกมากๆ ทั้งรัก ทั้งหวง ทั้งห่วงใยนะคะ คิดมากกังวลนะคะ ว้าวุ่นใจนะคะ หึงหวงนะคะ ไม่อยากให้คุณมีใคร อยากให้คุณมองแค่เขาคนเดียวนั่นเองนะคะ แล้วก็จริงจังหนักแน่น มีแค่คุณเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ หากว่าตอนนี้คุณคบคุณคุยกับใครอยู่ พลังงานของเขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าอารมณ์หน่อย แต่ถึงเวลาที่อารมณ์ดีขึ้นมาก็คือเป็นคนที่เอาอกเอาใจเก่ง แล้วก็เป็นคนรักที่ดีมากๆคนหนึ่งนั่นเอง หรือว่าพลังงานคู่ของคุณก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง โกรธกันงอนกันบ้างนะคะ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็กลับมาเริ่มต้นใหม่กันได้เสมอนั่นเองนะคะ ความลับจากก้นบึ้งหัวใจของเขาที่มีถึงคุณก็คือ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ ความซื่อสัตย์ความมั่นคง ความจริงใจ รักห่วงใยหวังดี หวงแหน ครอบครอง ควบคุมเลยนะคะ อยากให้คุณเป็นของเขาเพียงแค่คนเดียว อยากจะโอบกอดคุณไว้ อยากจะครอบครองคุณไว้นะคะ พลังงานที่ขึ้นมามาทั้งความรักแล้วก็ความหวงแหน ความหึงหวง ไม่อยากให้คุณมีใคร ไม่อยากให้คุณใกล้ใครเลยนะคะ พลังงานของคนคนนี้หึงหนักมาก หวงหนักมาก แล้วก็ห่วงคุณมากๆด้วยนะคะ หากว่าคุณคบคุณคุยกับใคร คนคนนี้นะคะ นอกจากจะเอาใจเก่งแล้ว พลังงานของเขาก็คือเป็นคนที่โวยวายเก่งด้วยนะคะ ความลับจากใจของเขาจากก้นบึ้งหัวใจของเขา เป็นความรู้สึกทั้งหมดที่เขามีให้กับคุณ คุณสำคัญสำหรับเขามากๆนะคะ มากจนที่ไม่สามารถจะสูญเสียคุณได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะปล่อยมือจากคุณได้ ไม่สามารถจะให้คุณไปไหนไกลจากเขาได้เลยนั่นเองนะคะ